ไก่หนุ่มนะครับพี่น้อง เยียมูสดำ อาจจะลองปั๊มนะครับพี่น้อง สายเยียมูสดำ อายุประมาณ 8-9 เดือนครับพี่น้อง นี่ครับ วิถีไทบ้าน เลี้ยงไก่ชนแบบบ้านๆ ครับ คอเขาจะเป็นสีแดงครับพี่น้อง ทับกับเหล่าไก่ผมออกมาเป็นสีดำครับ ยอดเหล่ามูสดำ งามครับตัวนี้ ไปสิต้องเตะบ้างอาทิตย์นี้ครับ เยียมูสดำ คอกนี้นี่ ผู้เกิด นี่น้องอยู่ตัวนึงครับ วิถีไทบ้าน หาอยู่หากินกัน ยามว่างเว้นกัน ไก่ออกตีออกชน เพื่อความสนุกสนานนะครับ เยีย เลี้ยงบ่หลายครับ เพาะเอาไว้แต่ตัวผู้ นี่ตัวน้องครับ งามครับ เยียมูสดำ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ผู้ใดที่ชื่นชอบไก่ชน